สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผม มาพบพ้อกันยามมื้อแลงมื้อแลงนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับผม ชมวัวงามพี่น้องนะครับ นี่บ่แม่นวิดีโอ ขอบคุณนะครับผมนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม มาพบพ้อกันยามมื้อแลงแลงๆนะครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องนะครับ คอกวัวบ้านๆนะครับ คอกวัวบ้านๆเฮานะครับผม น้องๆมันก็กินหยงกินหญ้า พักผ่อนเรียบร้อยนะครับเนาะ ขอบคุณมากมายนะครับ ที่แวะมาส่งกำลังใจครับผม ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ที่จังหวัดอุบลนะครับผม ฟาร์มเสี่ยวอนนะครับ เสี่ยวอน channel ครับผม ฟาร์มวัวเสี่ยวอนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ งัวสวยๆงามๆเลยพี่น้อง พันธุ์บราห์มันเบิดพี่น้องนะครับ ตัวนี้แดงบาเล่ นี่แดงบาเล่ ตัวนี้หน่อยนะครับ เลือดร้อยครับผมนะครับ บราห์มันเลือดร้อยนะครับเนาะ หูยาวนะครับ สวยๆงามๆนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ หญ้าที่เฮาเกี่ยวก็เกี่ยวหญ้ากินธรรมดาธรรมดาเด้อพี่น้อง หญ้าเฮาเกี่ยวให้กินธรรมดาธรรมดานะครับ นี่ครับพี่น้อง หญ้านำคันแทพี่น้องนะครับ เกี่ยวหญ้าธรรมดาเฮานี่ล่ะพี่น้อง สวยๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะ กินหญ้าเกี่ยวพี่น้อง เพราะว่าทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาเนาะ เฮาหว่านข้าวหว่านน้ำแล้วมันบ่มีหม่องผูกหม่องล่ามนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับ ที่เข้ามาให้รับชมนะครับผม มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ควายผมก็มีนะครับ แต่ผมมีควายเหล็กนะครับผม ควายเหล็ก ควายเหล็กนะครับ นี่ละ พอได้แก่หญ้าพี่น้อง ควายเหล็กนะครับ บรรยากาศดีๆพี่น้อง ทุ่งนาบ้านนอกนะครับผม ขอบคุณนะครับที่แวะมาส่งกำลังใจครับผม สวยๆงามๆนะครับ ยามมื้อแลงตะเวนจะลับฟ้าแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจครับผม ทุ่งนายามเย็นนะครับ ขอบคุณมากมายครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากมายครับผม